เปิดสินสอดแพทริเซีย กู๊ด หลังมีรุ่นพี่ชมพู่ อารยาเป็นพี่สะใภ้ หลังจากที่นางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ด เซย์เยสตกลงแต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง โน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ และจัดปาร์ตี้สละโสด รวมทั้งเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสิบห้า ที่ผ่านมา ล่าสุดแพทริเซียได้ควงแขนโน้ตเข้าพิธีแต่งงานแล้ว โดยในอินสตาแกรมแฟนคลับของแพทริเซียได้โพสต์ภาพเจ้าสาวเจ้าบ่าวที่ดูสวยหล่อในวันพิเศษที่สุดของชีวิต พร้อมหน้าพร้อมตาสองครอบครัว และเขียนแคปชั่นว่า เช้ากับวันดีๆ เจ้าสาวเจ้าบ่าวสวยหล่อทั้งคู่ ท่ามกลางคำยินดีอย่างมากมาย โดยบรรยากาศภายในงานถูกเนรมิตให้ออกมาแบบเรียบง่าย แต่ดูหรูหราสุดๆ ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวป้ายแดงได้เลือกสวมใส่เป็นชุดสีขาวบริสุทธิ์ ต่างก็มีออร่าของความหล่อความสวยพุ่งกระจายออกมารอบตัว และหากพูดถึงสินสอดจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องเพชร และแหวนเพชรแต่งงานในวันนี้ สมฐานะสะใภ้เล็กตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นเพียงงานในครอบครัวเท่านั้น และจะมีการฉลองมงคลสมรสกันในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้จ้า สาวแพทเคยบอกว่ามีชุดวันละสองชุด เรียบง่ายและเป็นเราที่สุด มีสองสถานที่และสองวัน ยี่สิบ ธันวาคมสวมมั่น ยี่สิบสอง ธันวาคม ฉลองแต่งงาน เป็นธีมซัมเมอร์สวนอังกฤษ มีดอกไม้เบาๆ ทุกอย่างเจ้าบ่าวทำทุกอย่างหมดเลย เพราะไม่อยากให้ตนหนักหัว ถ้าให้คะแนนเจ้าบ่าวก็สิบเต็มสิบไปเลย เพราะเขาทำทุกอย่างได้ดีมาก ล่าสุดเจ้าบ่าว โน้ตวิเศษได้โพสต์คลิปซึ้ง รวมโมเมนต์ต่างๆของทั้งคู่ ทั้งที่หวานโรแมนติกและอบอุ่น อบอวลไปด้วยความรัก และหากย้อนกลับไปนั้น เปิดค่าสินสอดของสะใภ้ตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์ขึ้นมา ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่น็อตวิสรุต ทายาทหมื่นล้านได้จูงมือนางเอกตัวแม่ ชมพู่อารยาแต่งงาน มูลค่าสินสอดตัวเลขเบาๆ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปด ล้านบาท มีแหวนเพชร แปดจุดแปด กะรัต ต่างหู สิบสี่ กะรัต สร้อยข้อมือรวม แปดสิบ กะรัต ราคาประมาณทั้งหมด สามสิบห้า ล้านบาท พร้อมโฉนดที่ดินคอนโด เรือนหอ หกสิบ ล้าน ทองและตังสดไม่ได้ระบุจำนวน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านบาทนั่นเอง ส่วนสะใภ้เล็กอย่างนางเอกดังแพทริเซีย กู๊ด จะสินสอดเท่าไหร่นั้น คงต้องติดตามดูกันต่อไป แต่คงไม่แพ้สะใภ้ใหญ่แน่นอน